อันนี้จะให้เพื่อนๆดู การถอยเทลเลอร์เตรียมจะเอารถเกี่ยวขึ้นนะครับ ก็พ่วงรถไถครับพ่วงรถไถ เทลเลอร์ก็มีสอง เพลานะครับ รับน้ำหนัก3 ตันครับรถเกี่ยวข้าว3 ตัน เราก็ซื้อสำเร็จรูปมานะครับเพราะว่าทำเองเรา อาจจะไม่ได้มาตรฐาน ให้รถอีส้มลากครับ ถ้ารถเกี่ยวใหญ่ก็เขาเอา60 ล้อลากครับ ต้องแพงอีกนะ นี่ก็เอาขาตั้งลงก่อนนะ ขาตั้งลง จะมีน็อตสลัก มีน็อตสลัก ยาที่ห้างที่ยามันเขางับก็แหวนนี่ แหวนเบี้ยวนะ เหลือแหวนไปห่างๆ แล้วก็ เอาขาตั้งลงนะครับตอนนี้ วางแนวให้ตรงกับรถเกี่ยวหรือเอารถเกี่ยวมาให้ตรง เทรลเลอร์ครับ ก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควรนะครับ แล้วระวังทับตีนนะครับ หนักพอสมควรนะใช้กำลังครับต้องใช้กำลัง ต่อไปเราก็ เคลื่อนรถเทรลเลอร์มาครับ เคลื่อนรถเกี่ยวข้าวมานะ หลังจากวางแนวเรียบร้อยแล้วก็ ถือว่าพร้อมนะครับ ลุงพลบ้านกกอกก็จะเคลื่อนรถเกี่ยวขึ้นมา สตาร์ทเครื่องครับ จะดูแนวให้ครับ ต้องดูแนว ต้องมีลูกมือครับ เพื่อความปลอดภัยครับ มีลูกมือครับ พี่กายก็มือใหม่ ทั้งรถทั้งคนครับปีนี้ก็ชำนาญแล้วครับ เกี่ยวมา1 ปีแล้วครับ30 วันเต็มๆระยะการเกี่ยวข้าวก็1 เดือนนะครับเวลาในการเกี่ยวข้าวตลอดฤดูกาล1 เดือนนะครับ1 เดือนกับอีก10 วันนะครับเกี่ยวข้าวดอก่อน10 วัน แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวมะลิน้อย เกี่ยวข้าวมะลิน้อยแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวมะลิใหญ่1 เดือนพอดีครับ ตรงแนวไหม คิดว่าใช้ได้นะ ก็จะเล็งดูก่อนนะครับ เพื่อความมั่นใจ ใครเป็นมือใหม่ก็ดูไว้นะครับ ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถความชำนาญนะ แล้วก็เบาเครื่องเป็นเครื่อง เต่านะครับโลช้านะครับ โลนะครับ ใช้เกียร์โลครับ ขึ้นช้าๆ ขึ้นช้าๆ แล้วก็เอาหัวเกี่ยวลงเรื่อยๆนะครับหัวเกี่ยวขยับลงเรื่อยๆเพื่อถ่วงน้ำหนัก ถ่วงน้ำหนักนะครับ ถ่วงน้ำหนัก ปรับมุมครับ ปรับมุมได้ครับ ปรับมุมได้ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับถือว่าสำเร็จ สำเร็จ ก็วางหัวเกี่ยวลงครับระยะแล้วก็ต้องมี ยางรถยนต์หนุนไว้ครับ ฟันเกี่ยวนะครับตรง ของตู้เกี่ยวตู้เกี่ยวกับตู้นวดนะครับ กดไลค์หน่อยยกไลค์หน่อย โอ้ลุงพลนักกกอกนะครับ ลุงพลนักกกอก ตอนนี้กำลังเดินทางครับจะเดินทางแล้วครับพร้อมแล้วครับ น้ำมันเติมแล้วครับ เติมเหลือยังไม่กินข้าวครับไปกินข้าวแป๊บนึง ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับรถเกี่ยวเรา